สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับป้าอ้อยอีกนะคะ วันนี้ป้าอ้อยจะมาพูดถึงเรื่อง การทำพรบรถยนต์นะคะ แล้วเราได้ ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ สิทธิประโยชน์ที่เราควรจะได้รับนะคะ
เมื่อเราทำพรบประกันภัยแล้วนะคะ สิทธิประโยชน์ที่เราทำแล้วบริษัทที่รับประกันภัย ต้องให้ความคุ้มครองนะคะ ในเรื่องกรณีที่รถของเราไปเกิดอุบัติเหตุ แล้วทำให้มีผู้ได้รับความเสียหายต่อชีวิตร่างกายอนามัย ไม่ว่าจะเป็นตัวเราก็ดี บุคคลที่โดยสารไปกับรถเราก็ดี หรือรถเราไปเฉี่ยวชนกับบุคคลข้างนอกที่เดินอยู่ริมถนนทำให้บุคคลที่เดินริมถนนได้รับความเสียหาย ต่อชีวิต ร่างกายอนามัยก็ดีนะคะ ข้อที่ 1 กรณีที่บุคคลได้รับบาดเจ็บ กรมธรรม์การประกันภัยตามพรบจะให้ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลที่จ่ายจริงและเกิดขึ้นจริงตามใบเสร็จ ในวงเงินไม่เกิน 80,000 บาท
ต่อมานะคะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นน่ะอาจจะทำให้ว่าผู้ได้รับบาดเจ็บต้องถูกตัดนิ้วนะคะ หนึ่งข้อไม่ใช่หนึ่งข้อนะคะ เกินหนึ่งข้อขึ้นไป ความคุ้มครองก็จะอยู่ในวงเงิน 200,000 บาท แต่ถ้า สูญเสียนะคะ เป็นข้อมือล่ะ โอ้โหมาถึงข้อมือนี่เลยนะคะ หรือ หนึ่งส่วนนะคะหนึ่งส่วนข้อมือข้อเท้าอะไรสักอย่าง ความคุ้มครองจากกรมธรรม์ก็จะชดเชย คุ้มครองให้เราในวงเงิน 250,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นสองส่วนละอ้าวอาจจะเป็นสูญเสียตาหนึ่งข้าง สูญเสีย ข้อมือหนึ่งข้างนะคะ คือเขาเรียกว่าสองส่วน ทาง ความคุ้มครอง จากพรบก็จะชดเชยนะคะ คุ้มครองให้เราในวงเงิน 300,000 บาทนะคะ
ขั้นต่อมาถ้าสูญเสียชีวิตล่ะ หรือทุพพลภาพโดยสิ้นเชิงคำว่าทุพพลภาพโดยสิ้นเชิงก็คือยังมีชีวิตอยู่ไม่ตายนะคะ แต่ว่าทำงานไม่ได้นอนติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเป็นผลที่เกิดจากอุบัติเหตุ เกิดจากความเสียหาย ที่ เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ ก็จะได้ความคุ้มครอง ทั้งหมดไม่เกินวงเงิน 300,000 บาท จากทั้งหมดที่กล่าวมา กรมธรรม์พรบก็ยังมีค่าชดเชยรายวันให้เราอีกนะคะ ในช่วงที่เราเข้าไปรักษาตัวนอนอยู่ที่โรงพยาบาล วันละ 200 บาท แต่ไม่เกิน 20 วัน ถ้าเราไปนอนอยู่โรงพยาบาล 30 วัน 40 วัน เราก็ไม่ได้นะคะ เราได้แค่ 20 วัน ซึ่งเป็นเงิน 4,000 บาทค่ะ
อันนี้ก็คือความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่นำมาฝากวันนี้ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ